อ่อนกำลังลงแล้ว วันนี้ลิเกเล่นเงาเงายังไงบุ๊
ทำไม
ไม่มีข้าวต้มกินเว้ยวันนี้นะ ปกตินี่ข้าวต้มเติร์ดเติร์ดเลยวันนี้ไม่มีเลย มันเป็นยังไงเว้ยเฮ้ยเพราะว่าเขาหาลิเกนี่เขาไม่ได้หามากินข้าวต้มอย่างว่าเลย
เขาหามาให้เล่นเฉย
หามาให้เล่นจริงๆนะ ฮะ อ้าวมาแล้วล่ะชิดนึก
นึกไหนอะ
นึกไม่ออกว่าแกเป็นใครเว้ย หายโผล่มาพบมันอึ่งอย่างเลยเนาะ โอ้ยไม่กล้าจับอึ่งบ้านนี่หรอก
ทำไมอะ
ว้ายหลังเวทีเว้ยอึ่งพูดได้
อะไรอึ่งพูดได้
ตัวผู้น่ะร้องเอา
เอาแล้วถ้าเป็นตัวเมีย
ไม่เอา ตัวผู้ก็เอา ตัวเมียก็ไม่เอา ตัวผู้ก็เชื่องไก่ยี่แจ้งเอาเอาเอา เลยตัวเมียร้องเอาก็เอา จะเป็นยังไงพวกนี้ ฮะ พี่ร้อนไหมพี่ ร้อนไหม ถ้าร้อนเดี๋ยวฉันจะไปเสียบโรงเย็น <laughs> มา ถึงภูมิ จะใครจุดธูปเรียกเด็ก เอาเนี่ย เมื่อคืนใครเนี่ยมานอนอยู่แบบนี้สงสัยมาจากนู้นหอย
เอา มาจากไหน
สงสัยมาจาก แถวนี่นะเขาเรียกอะไรนี่นะบ้านอะไรหัว
จากแล้ว
ลาดบัวขาวสงสัยเมาดอกว่ากินไม่ดูกำลังหรือว่ามาจากหนองสลายนี่เฮ้ย
เออนั่นแหละ
ไม่มาว่าดอก
ใครอะ
ดูจะจักเด็กก็ไม่รู้คือกันเอางี้ก็แล้วกันเฮ้ยมาการมึงแสบจักนิดดู
อะไรวะแสบ
พริกไง
อ๋อพริก
บ้านกูเรียกแสบดิ สง
แม่
ฮะ แม่
ไม่ช่วย
ไม่ช่วยเหลือเมียว
ร้องให้จบ
ก็กูร้องได้เท่านี้ก็ให้กูร้องก่อนไปไร
เอาร้องสิ
กูร้อง อยากเสียงฟังพระเอกเลย เอาเขาร้องมากี่ครั้งแล้วแกไปรับตาอยู่ที่ไหน โอ้ยขี้เลยังหูหนวกอยู่เนาะเว้ย
ไม่ช่วยเหลือ แม่เรา
แม่มึงฟื้นติดตัวให้กู
แม่ เรา ในครานี้ คนทำร้ายแม่เปลวสี นี้เป็นใคร
อีแม่มึงนอนตะแคง
แม่
เป็นไงเบิ้ง
แม่ครับ
แม่เป็นไงเบิ้ง
แม่
เป็นไงเบิ้งแม่ มาสรุปหนีหนีเข้ามานี่แม่
โอ้ย
เป็นไงเบิ้งว้ายหัวใหญ่ยังกับ
นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
แม่
มหนึ่งเลยเนี่ย ใช่ลุยจะแตกนะแม่เนี่ย
อ้าวมาการ
แม่จำผมไม่ได้ไงมะเร็ง
ใครเนี่ย
พอถึงจำไม่ได้ไง
แม่อย่าเข้าใกล้มัน
มึงอย่าไปเชื่อว่าอดีตกูพองนะ มึงอย่าลืมนะมึงช่วยเหลือเสร็จมึงจะติดต่อแม่มึงให้กูนะ
ใคร
แม่อยากได้เบอร์โทรลูกไหม
เบอร์อะไร
753 100คูณ100ซื้อ
บอกทีไรไม่เคยถูกเลย
ก็แกซื้อพิษเนาะ ถ้าฉันแกรู้ว่าฉันบอกพิษแกจะซื้อหาสมบัติหมาแล้วเราดูเถอะแกทำไมไม่ซื้อตัวถูก
ไอ้ที่ไม่ซื้อตามก็ดันถูก
นี่ นั่นเดี๋ยวฉันบอกว่าจะซื้อตามเห็นไหมล่ะถ้าซื้อตามมันไม่ถูกงวดนี้แล้ว
ยังไม่รู้
ฉันก็ไม่รู้คือกันนะ
มาการ
ครับแม่
แล้วลูกมาที่นี่ได้ยังไง
โอ้ยก็ออมมาดิแม่เห็นแม่นอนตะแคงอยู่นะคิดว่าจะมาจากแถวคิดว่าจะมาจากแถวลาดบัวขาวนะคิดว่ามาไม่รู้เรื่อง
แต่สองคนก็รู้ว่าแม่เนี่ยไม่ได้กินเหล้า
เหรอ
แต่ที่แม่ออกมาเนี่ย
ทำไม
แม่มาขอทาน
มาขอทาน
มาขอทาน
แล้วแม่มาขอทานได้ยังไงทำไมแม่ไม่ขอตังค์เขาบอกกี่ครั้งขาบอกว่าอย่ามาอย่ามา
เฮ้ย แม่กูนะเว้ย
แม่มึงก็อดีต
รู้เรื่องเลย
แม่มึงก็อนาคตเมียกูนะเว้ยใครเอาเหลี่ยมผีมา นี่
แกเพิ่งมีความรู้สึกเหรอ
กูพึ่งปวดเว้ย
มาการ แม่ขอโทษนะลูกที่ผิดสัญญา ที่แม่รับปากลูกว่าจะไม่ออกขอทาน ลูกบอกว่าลูกจะทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงแม่
ระวังระวังพี่กำลังโจกกับโจก พี่กำลังโจกเนี่ยพี่นะ ใจเย็นพี่นะเอา
เอา
โอ้ยใจเย็นตายกูจะได้เล่นงานช่วยวันนี้ ลิเกยิ่งไม่ค่อยมีงบอยู่ขอพรรษานี่ ใจเย็นพี่ยังไงก็ให้ผมกลับบ้างก็เถอะพี่เอ้ยแม้ไปชนไอ้เสาตูตายยุ่งใหญ่เลย
แม่รับปากลูกว่าจะไม่ออกขอทาน หากแม้ว่าลูกก็ทำงานเพื่อจะหาเงินมาเลี้ยงแม่ แต่ว่าตอนที่ลูกออกมาทำงาน แม่ก็กะว่าจะเข้าครัวไปหุงข้าวไว้รอลูก
ไม่
ว่าลูกกลับมาจากทำงานจะหิวแต่แม่ไปเปิดดูถังข้าวสาร
เอา
ข้าวสารเราหมดพอดีเลยลูก
ข้าวสารเหมือนแม่ทำไมไม่เอาข้าวเหนียวหุงสารหมด
ข้าวเหนียวก็ไม่มี
นี่แม่
เหลือแต่ข้าวเปลือก
เขาเปลือก
ข้าวเปลือกก็ยังไม่ได้สี
ยังไม่ได้สีแม่เอาสีอะไรดีแม่
อย่าพาฉันนอกเรื่องได้ไหม
จ้าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแม่จะเงอะเมื่อนตพัดพาเขาพิถวยนี่แม่นี่ ทำไมผีเขาฝันแม่บ่อยเทระยะ
นี่แม่
เก็บตังค์ย้อนแกดิ
มาการต่างหากที่ต้องขอโทษแม่ก่อนที่มะการจะออกไปทำงาน
นั่น
มะการผิดเองที่ไม่ได้ดู
นั่นเอง
ข้าวของในบ้านว่ามันหมดไหม
โอ้
ลูกไม่ผิดหรอกลูกแต่แม่สิ เป็นแม่ก็ต้องดูแลของในครัวให้ดีให้เรียบร้อย แต่ไม่เป็นไรหรอกลูกที่แม่ออกมาขอทานเนี่ย
แม่ นี่
ก็กะว่าจะได้เงินไปซื้อข้าวแล้วก็กลับไปหุงหล่อลูก
โอ้
แต่ที่ออกมาขอทานเนี่ย
แม่
ก็เจอคนดีมีน้ำใจ
นี่
เขาเป็นผู้หญิงสาวสวยแล้วก็สูงศักดิ์ เขามีความเมตตา เงินที่เขาถือมาเนี่ยมันหมดเขาก็เลยให้เป็นสิ่งของ แต่ของที่เขาจะให้แม่นะเป็นของมีค่าก็คือแหวน แต่พี่ชายเขาที่มาด้วยเนี่ยเขาไม่พอใจ
เขาให้เวทมานี่แม่แล้วไอ้ลูกสูบเอามาไหมแม่ เองจะได้ไปส่งโมไซค์เองแม่
เขาให้แหวนกับแม่แต่พี่ชายเขาไม่พอใจ
อะไรแม่
เขาคิดจะแย่งแหวนคืนแต่แม่ไม่ให้เขาก็เลยโกรธใช้ขวานตีมาที่หน้าของแม่
ใช้ขวานตีแม่
จนแม่ล้มลง
แล้วไอ้ผู้ชายคนนั้นมันชื่ออะไรครับแม่
มาการ ก่อนที่สติของแม่จะหมดลง แม่ได้ยินแว่วๆว่าเขาบอกว่า เขาชื่อ อะไรนะ อ๋อเขาบอกว่าเขาชื่อมังสินทู
ไอ้มังสินทูกูจะไปฆ่ามึง
อยู่ที่
เอา
มาการอย่าไปลูก
นั่น ฉันบอกแกอย่าเล่าอย่าเล่าเห็นไหมล่ะที่ข้านเข้าไป รับ
การไม่บอก
อะไรแค่เขาจะไปขามังสินถูตบหน้ามาการได้ยังไงฮะ
โอ้แม่จ๋า แม่จ๋า แม่มาตบหน้า เหตุไหน อยากรู้ใจ แม่เจ้า โปรดบอกเรื่องราว เฉลย ตั้งแต่กำเนิดเกิดมา ตบตีด่าว่า ไม่เคย
เนี่ยจริงๆนะแกไม่เคยตบหน้าลูกแกตบหน้าได้ยังไง ผลอยู่แล้วก็ฮุบลมบัก
ความลืมตัว ที่ฉันตบหน้าลูกของเจ้าเขาเป็นถึงราชโอรสจะทำไปได้ยังไงกันเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยตายแล้วตายแล้ว ฉันขอโทษ
แม่
ยกโทษให้ผมฉันด้วยผมฉันสมควรตาย
แม่
ผมฉันสมควร
แม่ ฉันอยากจะได้แก่อีกไหม
ทำไมเล่า
แกบ้าหรือแกดีแกกราบลูกเนี่ยว่าฉันไม่ยอมเต่งมากง่ายดอกเวน แกเป็นอะไรแกไปกราบนี่รู้ไหมรู้แกตรงนี้นี่ครับเป็นอะไร
แล้วแกน่ะไม่รู้
ก็ไม่รู้เนี่ยถึง
มาว่าฉันได้ยังไงแกไม่รู้หรอกเหรอว่าเนี่ยเขาไม่ใช่คนธรรมดาก็เป็นลูกเจ้า
เฮ้ย
เขาเป็นเจ้า แกเสียเท่าไรแม่ แกเสียหลายพันนี้แกจีกราบเขาเนี่ยให้เขาโอนหนี้ให้เลยใช่ไหม
แกเนี่ย
แม่
หัวสมองแกนี่มีแต่เรื่องการพนันนะ
จะเอานิสัยเก่ามาใช้ด้วยแม่เดี๋ยวนี้เหลือแต่ยุงเข่ายุงเข่าก็ไม่เหลือเหลือเลือดใสก็แกร้อนแตกเลยแม่
ไม่ใช่ คือว่า บการ
มาการเป็นไอแม่
ก็เป็นลูกฉันนี่แหละ
จ้าแล้วลูกกราบแม่กราบลูกก็ดีคือกันเนาะจะได้อยู่เย็นกินเพนกันเนาะ
ด้วยความลืมตัว
อย่าลืมตัว
แม่ต้องขอโทษนะลูก
อย่าลืมตัวอะไรอยู่เหมือนกูใช่เบิ้ง
เท่าไหร่
รู้สึก 100นะ
ยืมที่ไหน
ก็ยืมดูเด้ครับเนี่ยก็บ้านกูเด้
ยืมกับบ้านแล้วมาทวงอะไรที่นี่ก็ต้องใช้ที่บ้านแล้วอะ
โอ้ยปากหมา มาทวงเขาตั้งนี้เขายิ่งเคยให้พี่
มาการ
ครับแม่
แม่เลี้ยงลูกมาแต่เล็กจนโต แม้แต่มือ10 นิ้วของแม่ไม่เคยตบตีลูกเลยแม้แต่ครั้งเดียว
นี่
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรก แต่ที่แม่ตบลูก ก็เพื่อต้องการจะเตือนสติและยับยั้ง
โอ้
ไม่ให้ลูกในใจร้อนวู่วาม
นี่
คิดไปฆ่า คนที่ชื่อมังสิทโธ ลูกคงไม่รู้ ว่าเขาไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา
เขาเป็นอะไร
เขาเป็นถึงราชโอรสแห่งเมืองปุระอังวะ การที่ลูกคิดจะไปฆ่าเขาเพื่อแก้แค้นให้แม่ แต่การที่ลูกจะไปนั้น กว่าลูกจะเข้าไปถึงตัวเขา ลูกก็คงจะถูกทหารภายในเมืองเนี่ยก็ฆ่าตายซะก่อน
นี่แม่พูดดีเนาะแม่เนาะ
แล้วถ้าหากลูกเป็นอะไรไป แล้วแม่เปลวสีจะอยู่กับใครเหรอลูก
อู้เนี่ย
เรามีกันแค่สองคนแม่ลูกเท่านั้น
สามแม่สามฉันดาแม่เราเข้าไปนะไม่ดีดอกนี่มาการเลยเราเข้าไปเนี่ยเปรียบเสมือนแมลงเม่าบินเข้ากองเม่า
แม่ มาการคนนี้
บินเข้ากองไฟ
ใช่ไหม
มาการคนนี้
ทำอะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะลูกนะ
ต้องขอโทษแม่ด้วยนะครับแม่ ที่มาการคนนี้ทำอะไรไม่คิดก่อนทำ แม่ให้อภัยมาการด้วยนะครับ
แม่ไม่ถือโทษโกรธลูกหรอกนะ ดีแล้วที่ลูกคิดได้ต่อไปอย่าใจร้อนวู่วามทำอะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะลูกนะ
ได้แม่
ครับแม่
ตอนนี้
เป็นไงแม่
ลูกบอกไปหางานทำลูกได้งานทำหรือยังล่ะลูก
มาการได้งานทำแล้วครับแม่มาการคนนี้
ได้งานทำแล้ว
จ้าได้งานทำแล้วจ้า
งานอะไรเหรอ
ขี่ขาเขาจ้า
ก็ถูกแล้วล่ะ
เอา
เราไปหางานทำก็ต้องเป็นลูกจ้างเขานะสิลูกจะเป็นนายจ้างก็ได้ยังไง
นี่แม่นะคอยลูกเนาะหลายปีแล้วทัดเอาจนดอกกุหลาบเหี่ยวหมดเลยเนาะแม่เนาะ ไปกูเกลียดไป
แล้วได้ที่ทำงานในงานอะไร
กูเกลียดถ้าหมอนี้เธอ
งานอะไร
มีงานจัง
ทำงานอะไร
ไม่อยากจะบอกดอกกะขัวสีเดียนให้เขา
แม่
ขอเสียงตบมือให้กับ ศิลปินหน้าเวทีครับ
มาการกับ
เรื่องรางวัลครับอย่าให้มันห่างระยะนานหลายครับ
มาการกับ